หลังคาของตัวอาคารเนี่ยชั้นบนสุดเลยเนี่ยเป็นหลังคาโมเนียสีส้มๆนะอันนี้ถ้าไปรื้อออกนี่งานหยาบเลยนะครับก็คืองานชอเลยนะฮะ โอเค อ่ะต่อครับ หลังคาของเขาเนี่ยเป็นหลังคาต่อกันทุกหลังดังนั้นข้างบนเนี่ยแก้ไขอะไรยากนะครับดังนั้นเวลาคุณต่อเติมคุณก็ต้องมีความรู้ด้วยเนาะอย่างหลังคาชั้น2เราจะไปต่อหลังคาของโครงการเนี่ยต่อยังไงต้องใช้แฟลชชิ่งพับสอดยังไงอธิบายไปแล้วคลิปแรกเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านบ้านเจ้าพระยานนทบุรีราชพฤกษ์หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
ใครที่นะครับอยากต่อเติมกันสาดหน้าบ้านกันสาดหลังบ้านหรือกันสาดชั้น2ชั้น3เราทำได้หมดเลยนะครับอย่างบ้านหลังนี้นะครับเป็นงานต่อเติมหลังคาหน้าบ้านกันสาด หลังบ้านแล้วก็ต่อเติมห้องนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์เนี่ยหน้าบ้านแต่ทั้งหมดนี้นะครับผมเคยถ่ายคลิปไปแล้วบางส่วนแต่วันนี้จะมาเน้นเรื่องของงานหลังคาแล้วก็จะเป็นงานโชว์นะครับพี่ครับขอโทษครับ พี่ออกไหมครับได้ครับ
A few moments later.
เมื่อสักครู่นะครับไปขยับรถมานะครับต้องบอกเลยว่าทาวน์โฮมเนี่ยบางทีมันต้องแบบอารมณ์อร่วยกันเขาเรียกว่าเอื้ออาทรต่อกันนะครับก็มีญาติมามีเพื่อนมามีแขกมาก็ตีสนิทไว้ทั้งซอยคุณจะได้สบายนะครับแต่ถ้าไปทะเลาะกับหลังนู่นหลังนี้หลังนั้นผมว่าอยู่ยากนะครับดังนั้น เราก็ขยับให้จริงๆเป็นหน้าบ้านของเขานั่นแหละแต่ว่าเราอยากถ่ายคลิปเราก็อยากให้มันโล่งๆกันนะฮะก็เรียบร้อยขยับแล้วพี่เจ้าของบ้านก็ใจดีนะครับไม่ได้ว่าอะไรเนาะอ่ะมาต่อทีนี้ กันสาดแบบนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นกันสาดยื่นออกมาเหมือนกันนะเวลาต่อเติมห้องเนี่ยคุณอย่าให้ชายหลังคาเสมอกับผนังนะไม่งั้นเนี่ย เวลาฝนตกเนี่ยเดือดร้อนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาเนี่ยอาจจะรั่วได้หรือถ้ามันไม่มีเชิงชายออกมาเลยนะครับฝนอาจจะสาดไปที่หน้าต่างได้อย่างตรงนี้แท็กซี่ก็มานะแท็กซี่ก็มานะครับเห็นไหมฮะก็ต้องบอกว่า เราจะต้อง ระวังนะครับเวลาถ่ายคลิปนะครับ <laughs> โอเคมาต่อคุณผู้ชมทีนี้ กันสาดเนี่ยยื่นออกมา ผมบอกเลยต้องยื่นอย่างตัวบ้านเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าชายคาอ่ะคุณสังเกตเนี่ยตรงนี้ชายคาเขามีชายคายื่นออกมาหมด ดังนั้นเนี่ยถ้าช่างคนไหนเขาจะต่อเติมบ้านให้คุณนะที่มีประตูเปิดหรือมีช่องเปิดต่างๆเนี่ยแนะนำให้มีกันสาดหรือมีชายคายื่นออกมา อย่างด้านบนเนี้ยเราก็ยื่นออกมาประมาณ 1 เมตร รวมรางน้ำรวมฝ้าอะไรด้านบนเนาะสีขาวเห็นห้องข้างบนไหมห้องข้างบนเนี่ยเราทำการต่อเติมเป็นห้องนะ ทีนี้เดิมทีเนี่ยมันเป็นแบบนี้มันเป็น terrace โล่งๆแบบนี้นี่อย่างนี้ อันนี้เขายังไม่ได้ต่อเติมนี่เลย อันนี้คืองานโอสคูนะฮะงานเดิมก็เป็นอย่างนี้ <laughs> โอเค งานแบบดั้งเดิมเลย ทีนี้ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราต่อห้องออกมาเนี่ยกันสาดด้านบนก็ต้องทำการยื่นออกมา เพื่อที่จะกันฝนสาดบ้าง กันน้ำย้อนบ้าง เพราะว่าเวลาฝนตกแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่มีรางน้ำนะบางทีน้ำอาจจะย้อน แล้วก็ไหลซึมเข้าไปที่ผนังนะครับบางทีเขาต้องมีตัวตัดน้ำตัวกันน้ำเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับแท็กซี่มาอีกแล้วนะครับหลบหน่อยครับตากล้องนะฮะตอนนี้ก็พามาดูอุปสรรคหน้างานนะครับ เห็นผมไหมครับโอเคครับอ่ะต่อนะ อันนี้คือการออกแบบหลังคาที่ให้เข้ากันทั้งบนทั้งล่าง เป็นสไตล์โมเดิร์นใช้เหล็กกล่อง6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่าง turn กัน 2 ชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็มุงด้วยแผ่นไวนิลทั้งข้างบนข้างล่าง แล้วก็หลังบ้านด้วยนะครับอ่ะเป็นไงฮะ mix and match สวยไหมมันจะแบบล้อกันเลยข้างบนข้างล่าง มันก็จะเป็นเหมือนบ้านหลังเดียวกันเนาะแต่ทีนี้หลังคาของตัวอาคารเนี่ยชั้นบนสุดเลยเนี่ยเป็นหลังคาโมเนียสีส้มๆนะอันนี้ถ้าไปรื้อออกนี่งานหยาบเลยนะครับ ก็คืองานชอเลยนะฮะ โอเค อ่ะต่อครับ หลังคาของเขาเนี่ยเป็นหลังคาต่อกันทุกหลัง ดังนั้นข้างบนเนี่ยแก้ไขอะไรยากนะครับ ดังนั้นเวลาคุณต่อเติมคุณก็ต้องมีความรู้ด้วยเนาะอย่างหลังคาชั้น 2 เราจะไปต่อหลังคาของโครงการเนี่ยต่อยังไงต้องใช้flashing พับสอดยังไง อธิบายไปแล้วคลิปแรกเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับอ่ะต่อมา หลังคาตรงนี้เป็นหลังคาไวนิลท้องเรียบนะฮะ แล้วก็ทำเหมือนกันทุกหลังนั่นแหละรางน้ำสแตนเลสนะครับ หน้า 6 นิ้วถึง 8 นิ้วมีท่อระบายอะไรอย่างดีหมด แล้วก็ตรงนี้มุงด้วยแผ่นไวนิลนะ เหล็กจันทัน3คูณนิ้วครึ่งระยะห่างกันไม่เกิน 1 เมตร แต่นิ้วคูณนิ้วด้านนี้นะครับ ระยะห่างก็ต้องบอกว่าประมาณสัก 60 เซนโดยประมาณนะ ซึ่งตรงนี้เป็นงานหลังคาหน้าบ้านเนาะซึ่งงานหลังคาหน้าบ้านกับกันสาดชั้น 2 ก็จะ match กันเป็นงานโชว์แล้วกันนะครับ ฝนตกเสียงก็จะไม่ดัง กันสาดชั้น 2 เวลาฝนตกเขาโดนน้ำใช่ไหมเขาก็ต้องเดนน้ำหรือฝัดน้ำเนี่ยลงมาที่ชั้นนี้ ถ้าคุณใส่เป็นเมทัลชีทที่แบบไม่มีฉนวนนะฝนตกเสียงจะดังมากเพราะว่ามวลน้ำจากกันสาดและมวลน้ำจากท้องฟ้าจากหลังคาตัวบ้านด้วย มันก็จะเยอะตรงนี้มันก็จะดัง แต่ถ้าใส่เป็นไวนิลก็จะช่วยซับเสียงได้ แต่ถ้าใครอยากประหยัดก็ใส่เป็นเมทัลชีทฉนวน PU โฟมจะดังกว่าไวนิลหน่อยนึงแต่จะดังน้อยกว่าใส่ฉนวน PE นะครับอ่ะพูดเร็วไปเร็ว ใครที่ฟังไม่ทันก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เกี่ยวกับงานแนะนำหลังคาพวกนี้นะครับ เคยถ่ายไปแล้วหลายคลิป ทีนี้ต่อไปจะพาไปดูหลังบ้าน ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเรา renovate นะครับกำลังจะเสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือจะทำความสะอาดพื้นอะไรพวกนี้ก็ยังแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ สีผนังทาใหม่หมดเลยนี่เห็นนะ เรียบร้อยหมด มีการ renovate ต่อห้องออกไปชั้น 2 ที่พูดไปต้นคลิป ข้างบนปูกระเบื้องพื้น เป็นกระเบื้องยาง SPC นะครับเคยถ่ายไปแล้วเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างตรงนี้ กระเบื้องยาง SPC เนี่ยเราปูทั้งลายก้างปลาแล้วก็ปูทั้งลายก่ออิฐบอกข้อดีข้อเสีย แล้วก็บอกด้วยว่าปัญหาที่คุณหลายคุณอาจจะไม่เคยเจอ ใครที่ปูแล้วกระเบื้องระเบิดระเบิดเพราะอะไรไปดูตามคลิปนั้นได้นะครับ ตรงนี้ห้องน้ำโอ้โหต้องบอกให้เลยว่า renovate เสร็จไปแล้วนี่นะครับเหลือแต่ทำความสะอาดเนาะก็เป็นการ renovate หรือกระเบื้องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ฝังระบบท่อไว้ที่ผนังทั้งหมดนะครับออกมาเรียบหรูดูดีนะครับท่านเจ้าของบ้านเขาเลือกกระเบื้องเก่งด้วยอันนี้ก็ต้องขอชมท่านเลยนะครับออกมาแบบ mood and tone ดูเอาตากล้องเอากล้องใส่ข้างในสิแบบไม่มีพี่อยู่ไงสวยงามฟืบไล่ลงมาดูอ่ะไปอย่างรวดเร็วคุณผู้ชม นะฮะ ก็ต่อไปก็จะเป็นงานตรงนี้จริงๆสุดตัวบ้านของคุณลูกค้าจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ตรงเสาสีขาว นะฮะเลยออกมาตรงนี้เป็นงานต่อเติมแล้วข้างบนนี้เรามุงด้วยแผ่นไวนิลนะเป็นทรงจั่วนะครับเป็นทรงจั่วถามว่าแผ่นไวนิลมุงเป็นทรงจั่วได้ไหมได้แต่ต้องซื้อ flashing ของเมทัลชีทมาครอบแล้วก็เลือกใช้เป็น flashing สีขาวมันก็จะ mix and match กันเลยข้างบนนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะทีนี้ทรงจั่วกับทรงหมาแหงนอันไหนดีกว่ากันผมตอบเลยว่าหมาแหงนนะครับเพราะว่าทรงจั่วเนี่ยใช้วัสดุสิ้นเปลืองกว่าราคาสูงกว่านะครับถ้าหมาแหงนก็ slope ลงไปเหมือนการต่อเติมทั่วไปก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าใคร อยากให้มันสูงขึ้นอะไรขึ้นก็เป็นทรงจั่วแต่ทรงจั่วส่วนมากเขาไม่นิยมต่อเติมกันที่หลังบ้านนะครับเขาจะนิยมเป็นหมาแหงนแนวราบลงมานะทีนี้พอมาจบที่ตรงนี้เนี่ยหลังคาตรงนี้มาจบตัวอาคารนี้แล้วก่อผนังก่ออะไรจบใช่ไหมฮะท่านเจ้าของบ้านต้องการต่อเติมกันสาดออกมาอีกนี่เลย เป็นกันสาดหลังบ้านอีกชั้นหนึ่งถามว่าทำไมต้องทำหลังบ้านเนื่องจากนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบหลายๆคลิปไปแล้วเนี่ยผมถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วผมอธิบายว่าตัวบ้านทาวน์โฮมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับหน้ากว้าง5เมตร6เมตรใช่ไหมแต่ท้ายก็คือความลึกของบ้านเนี่ยมันสั้นแต่ถ้าเป็นบ้านทาวน์โฮมสมัยก่อนคุณจำได้ไหมเมื่อกี้ที่เดินผ่านมาเอาพาไปอีกรอบนึงคือตัวบ้านเขายาวมากยาวไปถึงหน้าบ้านนู่นเลยก็คือมันลึกอ่ะเป็นคล้ายๆอาคารพาณิชย์อ่ะยาวไปมากเห็นไหมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าข้างหลังบ้านเนี่ยปิดทึบหมดเลยเช่นแบบก่อผนังอะไรปิดหมดเลยนะครับมันจะทำให้แสงไม่ส่องผ่านอากาศถ่ายเทได้แบบโหแทบไม่ได้เลยดังนั้นเว้นหลังบ้านไว้สัก2เมตรก็ได้หรือเมตรกว่าๆแบบนี้ก็ได้ทำเป็นระแนงโป่งแล้วก็มีกันสาดออกมากันสาดก็ใช้เป็นไวนิลทองเรียบนะครับตรงนี้เป็นรางน้ำสแตนเลสพอมาอยู่ใกล้ๆเป็นไงรางน้ำใหญ่ไหม เนี่ยเราใช้ไซส์ขนาดนี้ให้คุณลูกค้าสแตนเลสเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันฟ้าฝนนะไม่เหมือนแต่ก่อนนะตกหนักก็หนักหนักแล้วยิ่งเป็นบ้านที่แบบโครงการใหม่ๆนะเป็นบ้านทาวน์โฮมที่เป็นสไตล์โมเดิร์นอะสไตล์แบบหมาแหงนอะ น้ำมันจะเทลงหลังบ้านทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ใช่ไหมหลังบ้านมันชนกันใช่ไหมก็จะเทลงข้างหลังถ้ารางน้ำคุณเล็กนะน้ำล้นรางท่วมห้องครัวคุณอีกท่วมหลังบ้านคุณอีกดังนั้นใช้เป็นขนาดใหญ่เลยกันสาดตรงนี้ไม่ต้องตั้งเสาครับใช้เป็นแขนค้ำเหล็กเพราะว่ามันยื่นแค่ประมาณเมตรกว่าๆเองเมตร50เองนะครับใช้เป็นแขนค้ำได้ตรงนี้ไม่ต้องตั้งเสาไม่ต้องกลัวทรุดหลังคาหลังบ้านไม่รั่วแน่นอนเพราะว่ายึดติดกับตัวบ้านเมื่อพื้นไม่ทรุดหลังคาก็ไม่ทรุดแต่เมื่อหลังคาไม่ได้วางบนพื้นหลังคาติดกับตัวบ้านมันก็ติดไปตลอดเพราะว่าเราใช้ flashing กรีดเข้าไปในผนังแล้วก็ยิงด้วย PU ยึดน็อตนะครับ flashing จะหลุดก็โอ้โหแทบโหยากอะนะครับยากมากนะครับปัจจุบันเราทำให้หลังการขายของบริษัทนะก็คือต้องบอกก่อนบริษัทมีรับประกันหลังการขายหลังการขายปัจจุบันเนี่ยน้อยลงอย่างมากแล้วก็เรื่องน้ำรั่วน้ำอะไรเนี่ยเราพยายาม protect ให้ดีที่สุดนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำรั่วต่อเติมกับ ต่อเติมหลังบ้านกับที่อื่นและอะไรพวกนี้มีน้ำลงน้ำรั่วอะไรก็ปรึกษาเราได้นะครับเดี๋ยวเรามีทีมงานเข้าไปสำรวจหน้างานแล้วก็เข้าไปประเมินราคาให้ได้นะครับโอเคด้านหลังตรงนี้ทำเป็น floor drain ปูกระเบื้องมีท่อน้ำทิ้งรางน้ำอย่างดีใส่ไฟ2จุดเป็นกันสาดแขนค้ำแล้วก็ใช้เป็นแผ่นไวนิลนะครับประมาณนี้คร่าวๆเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือใส่หน้าต่างให้อากาศระบายถ่ายเทด้วยใส่ประตูด้วยนะบ้านก็ดูไม่อับนะครับดูโปร่งสบายนะครับกันสาดหลังบ้านถ้ามีระยะที่ไม่เกิน2เมตรไม่ต้องตั้งเสาก็ได้ใช้เป็นแขนค้ำแต่ต้องบอกก่อนนะใช้เป็นแผ่นวัสดุเบาเช่นเมทัลชีทฉนวน PU กับแผ่นไวนิลแบบนี้ทำได้แต่ถ้าใครต้องการใส่ฝ้าระแนงด้วยแนะนำตั้งเสาดีกว่าเพราะว่าแขนค้ำอาจจะเอาไม่อยู่น้ำหนักมันจะมากกว่าเนี้ยประมาณ2เท่าเพราะว่าไม้ระแนงกับแผ่นเนี่ยไม้ระแนงหนักกว่าแผ่นนะครับดังนั้นฝากเอาไว้แล้วกันใครที่จะทำแขนค้ำทำแบบนี้ปลอดภัยกว่าเนาะคลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์ 088-1044-888 พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ